วันนี้นะคะข้าวของเยอะแยะมากมายกระจัดกระจายเลยเราจะมาทำวิดีโอที่เฌอแตมอยากทำมากเลยก็คือวิดีโอ จัดกระเป๋าไปโรงเรียนจะร้องไห้แล้วเหรอ
ไม่อยากไป
คือว่าเฌอแตมไม่ได้ไปโรงเรียนมาประมาณแม่ว่าเกือบ2 ปีนะคือมีพักได้ไปบ้างนิดนึงแล้วก็กลับมาเรียนออนไลน์ต่อเหมือนเดิมนะคะรวมๆแล้วแม่ว่าถึง2 ปีอะทีนี้เราจะได้กลับไปโรงเรียนกันอีกแล้วนะคะเรามาจัดกระเป๋ากันดีกว่าไม่ได้ไปนานแม่ก็กลัวจะจัดไม่ครบ
นี่ อีหลามาช่วยด้วยนะคะอีหลามาช่วยด้วย
ตุ๊กตาตัวโปรดนะคะชื่อว่าอีลากระเป๋าโรงเรียนที่เฌอแตมไปโรงเรียนนะคะจะต้องมี3ใบใบแรกนะคะที่ต้องไปแน่นอนก็คือใบนี้เป็นกระเป๋าการบ้านนะคะอันนี้คือโรงเรียนให้มา
ตบมือ
เย้ ก็คือทุกคนต้องมีอันนี้ข้างในเป็นหนังสือเรียนล้วนๆนะคะซึ่งหนักมาก
ร้วนร้วนค่ะ
เยอะไหม เยอะมากต่อไปนะคะจะเป็นกระเป๋านักเรียนซึ่งแม่ไปขุดมานะก็คือเอาของเฌอแตม
เยอะมาก ขุดเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นของเฌอแตมใบเก่าไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะใบนี้น่าจะใช้สักตอนอนุบาล3นะถ้าเป็นใบนี้นะเขาจะมีกระเป๋าคู่กันคือกระเป๋าขนมอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้ใช้ไปตอนประมาณป.1 ป.2 อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ได้เปิดเทอมแป๊บหนึ่งเอาไปไม่นานถ้าอันนี้กระเป๋าขนมก็จะเป็นอันนี้เฌอแตมแม่ให้เฌอแตมเลือกอันนี้แม่ไปซักมาให้เลยอะเพิ่งยังไม่ได้แกะจากถุงเลยอะจะใช้อันไหนเปิดเทอม
นี่ดูสิคะเพื่อนเฌอแตมหรือเฌอแตมตัดตรงนี้หรือฉันไม่รู้ฉันตัด
ใช่ แกะทุกคนดูก่อน
มาชะลอ
คือแม่นึกว่าสกปรกค่ะก็ไปซักกลับมารอยมันก็ยังมีตรงเนี้ยน้องที่ร้านซักก็บอกว่ามันขาดมันถลอกอ๋อเฌอแตมกัน <laughs> ไกลตัดเลยเหรอ
ไม่ยังไม่ได้เอาน้ำเลย
มันโดนขูดอย่างเงี้ยเหรอ
ฉันจำไม่ได้แล้วคือฉันจะบอกอะไรให้นะคะเวลาฉันเอาอันนี้เพื่อนเฌอแตมอะค่ะแบบว่าฉันเดินไปไหนเพื่อนก็จะ
จะใช้ใบไหน เพื่อนชอบเล่นใช่ไหมอ่ะ
ชื่อตำเดินอยู่นะคะฉันเดินอยู่เพื่อแบบ
มันรูปหลังเหรอ
รูปร่างอยู่อะไร
ก็แม่ไปรับเฌอแตมอ่ะเพื่อนเฌอแตมยังมา
อะไรกัน
ถามแม่เลยอ่ะว่าแบบซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยน้องเด็กๆชอบ
อันนี้ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราใช้ใบนี้นะแต่ใบสีม่วงเดี๋ยวเราก็เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวแม่ไว้เอาใบนี้ไปซักก็เปลี่ยนเอาอันนี้ไปก็ได้
อันนี้ในนี้มีอะไรอยู่
ในนี้พี่เขายัดกระดาษมาเขายัดถุงมาเพราะว่าเอาไปซักนะคะเขาก็ใส่มาให้กระเป๋าเป็นทรงไงเราก็มาจัดกระเป๋าใบนี้กันค่ะในกระเป๋านักเรียนนะคะก็จะมีกล่องดินสอ แม่เฌอแตมเลือกอีกนี่ให้เลือกเองทุกอย่างเลยนะจะได้มีความสุขในการไปโรงเรียนนะคะเอาไหนคะ
อันนี้ค่ะ
เอาไหนคะ
อันนี้ค่ะ
อ่ะโอเคมาจัดกล่องดินสอกันดีกว่าแม่มีความลับใจทุกคนดูเฌอแตม
ยังกิน
ดูสิคะเฌอแตมอ่ะชอบกัดดินสออ่ะ
มีอยู่ครั้งนึงยังกินเข้าไปเลยนะคะ
อ๋อแล้วบางทีหักด้วนเลยดูดิแม่นะคะจะมีตู้นี้ไว้1ตู้ค่ะเป็นตู้ใส่อุปกรณ์ของเฌอแตมนะคะซึ่งเฌอแตมไม่เคยรู้ลิ้นชักแรกนะคะคือ
โอ้โห
คือดินสอและปากกาไฮไลท์ก็คือเมื่อไหร่ที่จะใช้นะคะก็มาเปิดหยิบตรงนี้เลย
อันนี้คือปากกาไฮไลท์ที่เพิ่งซื้อมานะคะ
ใช่
มันใช้แบบนี้
น่ารักดีเนาะคือ
ใช่ค่ะ
ในหนึ่งแท่งอ่ะก็จะมีหลายสีเป็นรูปหมายูนิคอร์นนะคะ
อันนี้ก็เป็น
อันนั้นก็ไฮไลท์เหมือนกัน
อันนี้ก็ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวต่อนะ
ชั้นที่2ของแม่นะคะคือปากกาทั้งหมดซึ่งปากกาเนี้ยส่วนใหญ่เป็นแม่กับคุณพ่อใช้นะคะใช้ทำงานแล้วก็ลิ้นชักที่3อันนี้คือยางลบไม้บรรทัดและกบเหลาดินสอนะคะส่วนใหญ่ที่มีเยอะนะเพราะว่าเวลาแม่ซื้อของมารีวิวใช่ไหมจากที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยรีวิวเครื่องเขียนอะรีวิวเสร็จแม่ก็จะมาเก็บเอาไว้สำหรับใช้จริงๆนะคะ ทำอะไรฉันได้ดินสอไปสีแท่งพอไหมคะ
พอค่ะพอ
โอเคค่ะดินสอไปสี
อันนี้เพื่อที่จะดูดวงกับอันนี้นะคะ
ดูดวงด้วยเหรอ
ฉันไม่รู้อะค่ะแต่ว่าเพื่อแบบ ชีวิตฉันจะเป็นยังไง
แล้วเป็นไงคะ
ว้าว
แล้วแม่ก็จะใส่กบเหลาดินสอไปให้ด้วยนะคะเป็นกบเหลาดินสอรูปตัวต่อเหมือนกัน แล้วก็ยางลบที่จะใส่ไปครั้งนี้นะคะเป็นของไดโซกลิ่นมิ้นท์นะคะไม้บรรทัดนะคะครั้งนี้จะให้อันนี้ไปที่แบบพับครึ่งได้นะไฮไลท์เดี๋ยวเอาใส่ยูนิคอร์นไปนะคะ
ฉันคิดว่าฉันจะเอา อันนี้ไป
เฌอแตมเอาปากกาหลายๆสีไปด้วยอีกหนึ่งอันนะคะกล่องดินสอเสร็จแล้วช่วงนี้นะเราต้องระวังเป็นอย่างมากในเรื่องโควิดนะคะเพราะฉะนั้นที่เฌอแตมต้องเอาไปก็คือ สเปรย์แอลกอฮอล์ Tam Story กลิ่นแป้งเด็กนะคะ
แน่นอนค่ะ
ซึ่งเรามีทั้งสองสีก็คือสีเหลืองและสีชมพูก็เดี๋ยวให้เฌอแตมคล้องคอไปด้วยนะคะคือทั้งสองอันน่ะลายก็จะเป็นลายการ์ตูนหน้าเฌอแตมแล้วก็น้องหมาเลมอนเลมี่นะคะสีชมพูเหมือนกันนะคะก็จะมีหน้าเฌอแตมแล้วก็มีเลมอนเลมี่นะคะทั้งสองอันกลิ่นเดียวกันก็คือกลิ่นแป้งเด็ก หอมสะอาดถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวแม่ให้ลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะซื้อตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมนี้นะคะถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคะมีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะรีบไปสั่งซื้อกันเลยนะซื้อทีเดียวได้2สีแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยววันเปิดเทอมเฌอแตมจะเอาสีอะไรไปก่อน
ชมพู
โอเคค่ะนอกจากสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่แม่ต้องให้เฌอแตมพกไปก็คือ
แมสค่ะ
ถูกต้องอันนี้เป็นแมสสำรองเป็นซองเก็บแมสนะคะก็จะแบนๆแล้วก็ปิดง่ายใส่เข้าไปซองด้านนี้เลยด้านนี้ก็ใส่ได้นะคะแต่ด้านนี้จะแบบมิดชิดกว่าทีเนี้ยแมสอะเฌอแตมจะต้องใส่ติดหน้าอยู่แล้ว1อันซึ่งที่ต้องเอาไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ที่อันเนี้ยค่ะ
สายคล้องแมสนะคะ
ก็อันนี้ยังชอบมากที่สุดเลยแต่มันดู
แม่ก็จะคล้องให้ตั้งแต่เช้าไปเลย1อัน
สั้นไป
โอ้ ใช่ตอนซื้อแม่ก็รู้สึกว่ามันจะสั้นไปไหมสั้นไปจริงเหรอไหนมาลองกันเลยแต่ว่าแม่ว่ายาวไปก็เกะกะเดี๋ยวลงจานข้าวเวลากินข้าว
อันนี้ก็ลงจริงอะค่ะ
ไม่สั้นไม่สั้นได้พอดีพอดีตอนเช้านะคะเราก็ใส่ไปให้1อันนะคะแล้วก็มีอันนี้ใส่สำรองไปในนี้อีกสัก 2-3 อันนะคะแล้วก็ในกระเป๋ากระโปรงแม่จะพับแล้วใส่ไปในกระเป๋ากระโปรงด้วยอีก1อันค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเฌอแตมไปทานข้าวอยู่ที่โรงอาหารนะหรือว่าไปเรียนนอกห้องไปห้องสมุดห้องดนตรีอะไรแบบนี้แล้วเกิดหน้ากากขาดหรือหน้ากากตกขึ้นมาไม่มีใช้นะคะเราจะได้ควักจากกระเป๋ากระโปรงขึ้นมาใส่ได้เลย
แต่ถ้าเกิดมันหลุดหาไปตอนที่
ถ้าเกิดหยิบมาใส่แล้วหลุดอีกหายอีกบอก teacher ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเราก็ต้องระวังดูแลของตัวเองดีๆด้วยนะคะสเปรย์แอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วหน้ากากเรียบร้อยแล้วนะคะที่แม่จะให้ไปอีกก็คือทิชชู่เปียกนะคะแล้วก็ทิชชู่แห้งนะคะเผื่อว่ามีอะไรอยู่ที่โรงเรียนเลอะเทอะอะไรแบบนี้นะแล้วเฌอแตมอะเลือดกำเดาไหลบ่อยใช่ไหมจะได้ไปคว้าทิชชู่มาดูแลตัวเองได้นะคะทั้งหมดที่เกี่ยวกับความสะอาดต่างๆนะคะแม่จะไว้ที่ช่องหน้าตรงหน้านี้นะคะสเปรย์แอลกอฮอล์เดี๋ยวค่อยคอไป
ก็อันนี้นะคะ
อันนี้คือชุดตรวจ ATK นะคะที่
ทำเลยไหมคะ
ไม่ทำที่เฌอแตมกับแม่นะคะจะต้องตรวจแล้วส่งให้โรงเรียนภายใน 24 ชั่วโมงก่อนที่เราจะไปโรงเรียนอย่างเราจะไปโรงเรียนวันจันทร์อ่ะก็ต้องส่งอันเนี้ยภายในวันอาทิตย์นะคะซึ่งของเฌอแตมนะคะจะเป็นที่ตรวจแบบใช้น้ำลายเฌอแตมยังไม่เคยเลยนะส่วนของแม่นะคะจะเป็นแบบแหย่จมูกซึ่งแม่ชอบแย่จมูกมากกว่าใช้น้ำลายนะ
เพราะ
สนุกดี
ใช่ไหมคะมีตอนหนึ่งอะค่ะอยากจมูกเลยเลือดกำเดาไหล
อ๋อใช่เฌอแตมเคยไปตรวจ ATK แบบแหย่จมูกที่โรงพยาบาลค่ะแหย่หรือไงไม่รู้เลือดกำเดาไหลเลยอะแต่เฌอแตมเลือดกำเดาไหลบ่อยอยู่แล้ว
แบบว่าโดนเบาๆแบบ เห็นก็รู้ว่ามันโดนเบาๆแต่พอโดนดูแค่นิดเดียวแบบ
เลือดพุ่ง
คุณหมอแบบ
พี่พยาบาลตกใจมากเลยอะที่ตรวจ ATK ที่แม่ต้องตรวจด้วยนะคะเพราะว่าแม่ต้องเป็นคนเข้าไปรับเฌอแตมนะคือโรงเรียนอะจะให้ผู้ปกครองเข้าไปได้1คนต่อนักเรียน1คนนะคะแล้วผู้ปกครอง1คนคนนั้นน่ะก็จะต้องมีการส่งผลตรวจ ATK ด้วยนะคะถ้าผู้ปกครองหรือเด็กนะไม่มีการส่งผลตรวจ ATK เข้าไปนะคะก็จะไม่ได้เข้าโรงเรียนต้องกลับบ้าน
เชียดำไม่ตัว ATK เลยป่ะ
เดี๋ยวแม่จะพกไว้ในรถเลยถ้าลืมตรวจปุ๊บแม่ก็จะบอกว่าคุณครูขาขอเวลา20นาทีค่ะเราก็ตรวจหน้าโรงเรียนเลยเดี๋ยวเราก็จะตรวจกันนะคะกล่องดินสอเอามาใส่เลยที่เมื่อกี้เราจัดกันแล้วก็ฟรึบ กล่องดินสอสีนะคะแม่มีวิดีโอหนึ่งอะที่เราไปเลือกซื้อของสำหรับเตรียมเปิดเทอมนะคะที่ Mr. DIY ก็ได้สีอันนี้มามันก็เก๋ดีนะคือสีเยอะมากเลยอะเปิดยังไงอะ
ผิดเลยลองเปิด
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เหรอ
ไม่เดี๋ยวฉันลองเปิด เห็นไหมฉันบอกแล้วไง
<laughs> เปิดตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บตั้งแบบนี้ได้แล้วก็มีสีอยู่2ชั้นชั้นบนชั้นล่างเวลาจะใช้ชั้นล่างเฌอแตมก็ทำยังไงอะอ๋อตั้งแบบนี้เหรอ <laughs> เอ้ย ตั้งแบบ <laughs> มันตั้ง
เชียงขอทำเองค่ะเชียงขอ
<laughs> ก็คือเขาตั้งได้เราก็หยิบสีได้เอาไปลองตั้งสีตั้งได้แล้วมาบอกแม่
ทำเอง ตั้งได้แล้ว
มันก็แบบที่แม่บอกเมื่อกี้แหละแต่ตั้งวันนี้แล้วมันลื่น ไม่ต้องตั้งเราวางมันอย่างนี้แหละ มี24สีเอากลับมาให้ครบ24สีด้วยนะคะ
พอกลับมาจะเหลือ14นะคะ
เพราะว่าเฌอแตมแทะกินหมดค่ะ
ใช่
อันนี้คือกระเป๋าใส่
แปรงสีฟันค่ะ
แปรงสีฟัน
ยาสีฟันค่ะ
และ
ยาสีฟันค่ะ
ถ้วยบ้วนนะคะก็จะมีแปรงสีฟันยาสีฟันแล้วก็ถ้วยน้ำนะคะสำหรับแปรงฟันหลังทานข้าวเสร็จกระเป๋าแปรงสีฟันนะคะใส่ไปเลยเสื้อหนาวที่จะต้องพกไปให้เฌอแตมในกระเป๋านักเรียนด้วยนะคะเพราะว่าห้องเรียนแอนหนาวมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าหนาวเมื่อไหร่ก็หยิบมาใส่เอง
ค่ะ
แต่ว่าแม่จะให้เฌอแตมมาใส่กางเกงขายาวเป็นเลกกิ้งข้างในอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหนาวขา นี่ไปนอนกี่วันเนี่ยแม่ถามหน่อยกระเป๋าจะอ้วนแล้วเนี่ยยังไม่หมดเลยกระติกน้ำนะคะก็เดี๋ยวใส่น้ำให้แล้วก็ใส่ไปทางนี้
อ้วนแล้วค่ะ
แม่ลืมอะไรไหมเนี่ย
กล่องนะ
ใช่ถูกค่ะต่อไปเป็นกระเป๋าขนมงั้นกระเป๋านักเรียนเราเสร็จแล้วนะกระเป๋าขนมนะคะแม่จะมีกล่อง snack ไปให้ซึ่งเฌอแตมเขาจัดแล้วเฌอแตมเขาจัดแบบนี้ก็คือเป็นกล่องนี้นะ เปิดมาเขาจะมีกล่องเล็กข้างในอีกคือเขาว่าต้องการให้แม่เอาขนมไปให้2อย่างเหรอ
เพื่อนฉันแต่มันมีแบบกล่องกล่องกล่องเลยแบบกล่องหนึ่งมีชั้นนี้ชั้นนี้
เยอะแยะเลยใช่ไหม
คือแบบกล่องหนึ่งมันมีแบบวางกั้นไว้แล้วก็วางกั้นไว้กับอันหนึงแล้วก็วางกั้นไว้
แล้วเขาก็มีขนมหลายอย่างเหรอ งั้นก็ไปกินกับเขาเลย
ใช่ค่ะ อยู่ในกล่องอ๋อ
<laughs> พูดเล่น ก่อนหน้านี้เด็กๆอ่ะเวลามีขนมอ่ะก็จะแบ่งกันใช่ไหมแบ่งกันทานอะไรเงี้ยคุณครูก็จะให้แบ่งกันแต่ตั้งแต่มีเรื่องโควิดอะค่ะเขาก็จะห้ามเด็กแบ่งขนมกัน เดี๋ยวแม่ก็จัดไปให้วันละ2อย่างนะคะใส่กล่องขนมลงไปนะคะต้องมีนมด้วย1กล่อง
ขอกล่อง
2กล่องเหรอ
ก็ตอน recess แล้วก็ตอนเบรก
เดี๋ยวแม่ให้นมไป2กล่องนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่นมไปในนี้ด้วยต่อไปอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เริ่มมาพกช่วงที่มีโควิดนะคะก็คือช้อนส้อมเอาช้อนส้อมไปเองมีกล่องไว้ให้แล้วก็มีช้อนส้อมนะ
รู้ไหมคะที่โรงเรียนนะคะคือแม่บอกว่าช้อนส้อมพังไม่เป็นไร ปัง
แม่ซื้อช้อนส้อมให้ไปเฌอแตมทำพังแล้วเฌอแตมก็เคยเททิ้งไปพร้อมจานข้าวด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้ ใช้มือกินเถอะง่ายดี ไม่เปลือง
ตอนนั้นนะคะเข้มเคยทำของโรงเรียนพัง
จริงเหรอ แล้วเป็นไง
แบบเดี๋ยวเขาก็เอามาเห็นเลยมากยังก็ทิ้งลงไปยังก็ทิ้งลงไปในครั้งก็อยากยังรู้สึกแบบโอ้ไม่ส้มแบบผักอะส้มแบบมันจะมีสามที่
อ๋อ 3 ซี่ซ่อมมี3 ซี่
ที่สามซี่ ยังทำพังไม่ได้ ยังก็ทำพังอีกอันหนึ่งด้วยนะ
โอ้ย
ไปเหลือหนึ่งซี่
เหลือซ่อมซี่เดียวแต่อันเนี้ยเอาไปอ่ะดูแลด้วยนะตอนนั้นหายพังๆอันนั้นยังเด็กอยู่นี่ต้องป.3 โตแล้วต้องดูแลของ
ดิฉันยังไม่โต
โตแล้วจ้ะ
ยังค่ะ
กล่องช้อนส้อมนะคะแม่ใส่ให้ด้านหน้าตรงนี้นะคะที่ต้องไปโรงเรียนใช่ไหม
ดีใจ ไม่
ที่อะไรที่มีช้อนส้อมโอเคมีอะไรอีกคะดูสิ
ก็
รองเท้าแม่ตกใจมากเลยอ่ะไม่ได้เปลี่ยนรองเท้านักเรียนนานมากนะคะไม่ได้ไปโรงเรียนล่าสุดพาเฌอแตมไปซื้อรองเท้านักเรียนขนาดนี้แล้ว ใหญ่มากยังกับเป็นเด็กโตก่อนหน้านี้รองเท้าเฌอแตมมาเล็กๆอ่ะครั้งนี้ไปซื้อแม่นี่อึ้งเลยอ่ะว่าเป็นคู่เป็นเล่งแล้วอ่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อรองเท้าผ้าใบเดี๋ยวเราต้องไปซื้อรองเท้าผ้าใบอีกนะคะคือตอนแรกที่ซื้อมาแต่รองเท้านักเรียนเพราะว่าโรงเรียนอ่ะทำท่าจะเปิดแล้วพอใกล้ๆเปิดก็ส่งจดหมายมาว่าขอเลื่อนก่อนยังไม่เปิดเงี้ย 2-3 รอบครั้งเนี้ยแม่กลัวไม่เปิดจริงแล้วแบบซื้อมาปุ๊บอะเฌอแตมเท้าโตเร็วมากเลยเดี๋ยวใช้ไม่ทันนะคะก็เลยลองก่อนซื้อมาแต่รองเท้านักเรียนนะคะถ้าโรงเรียนเปิดแล้วแน่ๆเดี๋ยวเราจะไปซื้อรองเท้าผ้าใบเพิ่มทีนี้เรามา
นี่ค่ะ
test สะพายกันค่ะคืออันไหนไม่เท่าไหร่หรอกอันหนักสุดอะคืออันเนี้ยทุกทีเลยอะขอขนมด้วยเอาสะพาย
โอ๊ย เป่านี้ด้วยชิตามกับเพลินก็จะเดินด้วยกันใช่ไหมเวลาเดินนะคะลากไปเลยลากแบบ
ไม่ต้อง ลากใบนี้ใช่ไหม
ลาก
หนักนี่แม่ใส่มาไม่ครบนะอันนี้แม่เพิ่งใส่วิชาเดียวเองอะเดี๋ยวแม่ต้องไปจัดเพิ่มนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการจัดกระเป๋าไปโรงเรียนในช่วงโควิดของเฌอแตมนะคะถ้าเกิดแม่ลืมอะไรหรือน้องๆคิดว่าควรจะเอาอะไรไปอีกนะคอมเมนต์บอกแม่กับเฌอแตมหน่อยนะคะแม่จะได้มาจัดใส่กระเป๋านักเรียนให้เฌอแตมเพิ่มนะไปแล้วนะคะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมจะรีบไปตรวจ ATK เตรียมไปโรงเรียนกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ